สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่าวันนี้นะครับมี อ่า ของแนะนำมาให้กับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ของใหม่อะไรละครับ ก็คืออ่าพอดีนะครับ พัดลมที่ผมใช้ประจำเนี่ยนะครับ มันมีอุบัติเหตุตอนเช้านะครับ เดินไปสะดุดมัน เหตุการณ์ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นี่นะครับ ใบ ใบพัดลมมันแตกนี่นะครับ แตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับ ผมก็พยายามเอากาว เอากาวร้อน ปะดูไม่ได้ผลครับ <laughs> ใช้ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็มันพอ อ่าเอามาใช้มันก็เหวี่ยงนะครับ ไม่ไม่สมดุลนะครับ ก็เลย อ่า คิดว่าน่าจะคงต้องทิ้งละนะครับ ก็เลยอ่าไป ซื้อ ใบพัดลมมาใหม่นะครับ อ่าเนี่ยใบพัดลมมาใหม่ เนี่ยนะครับ ก็เทียบแล้ว อันนี้จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับ นี่สิบหก นิ้วนะครับเนี่ยครับ อันนี้ผมซื้อจาก Mr.Diy นะครับนี่นะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ผมซื้อมาในราคา 59 บาท มันจะมีอยู่สองขนาดนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ว่า แล้วแต่สาขานะครับ บางสาขาก็มี สิบหก นิ้ว มีอ่ามี สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว ถ้าเป็นพัดลมใหญ่กว่านี้นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ นิ้ว แต่ตัวนี้จะใช้ประมาณ สิบสี่ ก็ได้นะครับ หรือ สิบหก ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้า สิบ สิบสี่ เนี่ยมันจะเล็กไป มันก็จะหมุนไม่แรงนะครับ ก็เพื่อนๆไปหาซื้อที่ Mr.Diy ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่านี่ก็เพิ่งซื้อมาราคา 59 บาท เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ เกิดอุบัติเหตุเมื่อเช้า นะครับ ก็ ร้อนอยู่พักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ร้อนอยู่นะครับ เพราะว่า อ่า ไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีร่องนะครับ มีร่องแบบนี้นะครับ มันจะมีร่องตื้น กับร่องลึกนะครับ อ่า ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พัดลมของเพื่อนเพื่อนละนะครับ ว่ามันใช้ร่องตื้นหรือร่องลึกนะครับ อ่า ถ้าเป็นไปได้ อ่า พยายามซื้อที่เป็น มีทั้งสองร่องนะครับ ก็คือมีทั้งร่องตื้นร่องลึกนะครับ ทีนี้ตัวพัดลมของเราเนี่ยมันจะมีมันจะมีรอยบากแบบนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆเห็นเนาะรอยบากแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเข้าล็อกตรงนี้พอดีนะครับ อ่า ลอง ลองเทียบดูนะครับ ลองเทียบดู ผมคิดว่าของผมน่าจะใช้กับ ตัวร่องลึก ร่องตื้นน่าจะไม่ได้นะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้กับ อ่าร่องตื้นเนี่ยปัญหามันคือว่าเราจะบิดตัวเนี้ย ข้างหน้าไม่ได้ เพราะว่า ตัวน็อตมันจะไม่ล้นออกมานะครับ โอเคเนี่ยนะครับ มันก็จะมีร่อง นะครับร่องยื่นออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวน็อตเนี่ยหมุนเข้าไปนะครับ เวลาหมุนเนี่ยเราหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มคือ หมุนหมุนเข้านะครับ อ่าหมุนทวนเข็ม นะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับ อ่าแล้วลองเปิดพัดลมดู โอเค อันนี้ยังไม่ได้ล้างตัว ตะแกรงมันนะครับ โอ้โหเย็นเลยใช้ได้เลย เยี่ยมเลยครับนี่ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อออนไลน์ก็ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์กดสั่งซื้อออนไลน์ใน Shopee นะครับก็เหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ก็จะถูกกว่านี้ ส่งฟรีด้วยถ้าเพื่อนๆไม่รีบเนี่ยไปสั่งซื้อใน ในลิงก์ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรีบอย่างเงี้ยผม อ่า ตื่นเช้ามาเกิดฉุกละหุก ไปเดินเตะมันนะเนี่ยครับแตกเลย นะครับ <laughs> ก็เสียอารมณ์ไปนิดนึงนะครับ อ่าก็เลยต้องไปหา อ่าใบพัดสำรองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับไป Mister Diy ใกล้ๆบ้านมีหลากหลายสาขานะครับมีทุกจังหวัดจังหวัดไหนก็มีนะครับแล้วแต่ว่าจะเจออ่า สาขาเล็กสาขาใหญ่นะครับแน่นอนว่าต้องมีใบพัดพัดลมแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เช็คสักนิดนึงว่ามัน แน่นดีไหมนะครับ เขาลองเขารูไหม อ่าเวลาจะหมุนออกก็หมุน หมุนตามเข็มนะครับหมุนตามเข็ม มันจะคนละแบบกับ ตัวล็อกด้านหลังนะครับ โอเค อ่า แล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะ ยึดตัวฝานี้ให้แน่นนะครับ อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เหมือนจะยังไม่เข้าร่อง ของมัน นะครับยึดให้แน่นเพราะว่าตัวใบพัดนี่มันจะหมุนตลอดเวลาเวลาเราเปิดนะครับถ้า น็อตตัวนี้มันคลายใบพัดก็จะค่อยๆเคลื่อนออกแล้วก็มันก็มาฟาดโดนตะแกรงปิดฝาด้านหน้านะครับมันก็ แตกอีกนะครับก็ระมัดระวังด้วยเดี๋ยวเราเทสอีกรอบหนึ่ง โอเค ไม่มีเสียงแปลกปลอม ไม่ สาย นะครับ ก็แสดงว่าใบพัดมันสมดุลแล้วนะครับ โอเค มันจะมีสติกเกอร์อยู่ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆถ้ามีปัญหาสายตาก็ แกะนะครับ เพราะว่าอาจจะรำคาญสายตาเพื่อนๆก็แกะได้นะครับ อ่า เหมือนจะ สติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์มันจะติดแน่นหน่อยนะครับ ต้องใช้เล็บขูดขูดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ อันนี้เขาเป็นสติกเกอร์ป้องกันไว้ โอเค คงได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมมีเวลาค่อยหา ทิชชู่เปียกนะครับ หรือว่าเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด นะครับ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการ ปิดฝาครอบด้านหน้านะครับ แล้วก็ปิดด้านล่างของมันให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็เปิดเทสแรงๆเลยนะครับ เบอร์สอง นี่ครับ ลองกดให้มันส่ายดู มีอาการ แกว่งไหมนะครับ อ่า มีอาการแกว่งไหม โอเค ถ้าไม่มีอาการแกว่งก็ถือว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ไว้ผมมี สินค้าดีๆ ของดีๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ